ฮิเมจิทำสิ่งนี้เพื่อชัชชุอร แฟนๆของเธอ แฟนๆทางเมืองไทย สร้างผลงานดังและปังสุดๆนะครับสำหรับชัชชุอรโมกศรีในทีมวิโตรินะฮิเมจิ ลีกดิวิชั่น 2 ของญี่ปุ่น ชนะ 7 แมตช์รวด คิดว่าทุกคนคิดถึงชัชชุอรโมกศรีและอยากให้มีแมตช์การแข่งขันทุกๆวัน สโมสรฮิเมจิเองก็รู้ใจแฟนๆได้เป็นอย่างดีนะครับ เมื่อวันเสาร์ก็ขึ้นป้ายใน YouTube บอกว่าจะถ่ายทอดสดให้แฟนๆได้ชม ด้วยความสงสัยผมก็เลยกลับไปดูตารางการแข่งขัน ฮิเมจิจะมีการแข่งขันวันที่ 23 ธันวาคม 2566 เจอกับชิบะแองเจิลครอสเวลา 14 นาฬิกา เราพลาดอะไรไปหรือเปล่า ทำไมตารางของเราเป็นแบบนี้ และฮิเมจิเองก็ขึ้นโปรไฟล์ว่าจะมีการถ่ายทอดสดให้แฟนๆได้ชมกันเร็วๆนี้ มีแฟนๆหลายคนไปปูเสื่อรออยู่หน้าจอ เพื่อรอชมชัชชุอรบุ๋มบิ๋มอันเป็นที่รักของแฟนๆ มีการถ่ายทอดสดจริงๆด้วย แต่เป็นการถ่ายทอดสดที่บุ๋มบิ๋มและเพื่อนคนสวยไปทานอาหารไทย อ้าวไหนๆก็เข้ามาดูแล้วก็ติดตามชมหน่อยแล้วกันว่าเป็นยังไง กล้องก็ถ่ายทอดสดบุ๋มบิ๋มและเพื่อนคนสวย เดินทางไปที่ร้านมีตัวตุ๊กตานะครับ ปรากฏว่าเป็นอาหารร้าน ของคนไทยอยู่ที่ฮิเมจินะครับ ร้านนี้เลย แล้วเพื่อนคนสวยชาวญี่ปุ่นก็ยกมือไหว้แบบไทยๆทักทายพนักงานในร้าน อาหารที่บุ๋มบิ๋มสั่งมากับเพื่อนก็คือ 1. ข้าวมันไก่ 2. ผัดไทย 3. ยำทะเล บุ๋มบิ๋มก็พูดทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่าแฟนๆของเธอต่างประเทศก็มี โดยเฉพาะชาวอาเซียน แฟนของบุ๋มบิ๋ม 700 กว่าล้านคน แฟนๆของบุ๋มบิ๋มฮิเมจิคลั่งแน่เลย เพราะตารางการแข่งขันคือวันที่ 23 ธันวาคม 2566 ห่างเหลือเกินที่ช่อง
เกิน
YouTube ของฮิเมจิถ่ายทอดสดบุ๋มบิ๋มแสดงให้เห็นว่าบุ๋มบิ๋มได้สร้างเรตติ้งและก็กระแส fever ความชื่นชอบความชื่นชม ความนิยมในตัวของชัชชุอรกับสโมสรวิโตรินะฮิเมจิอย่างมากมายเหลือเกิน
Awesome!
ศึกดาร์บี้แมตช์แข้งไทยในเจลีก ศุภโชคซัปโปโร เอกนิษฐ์ปัญญา อุราวะเรด เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2566 เวลา 12 นาฬิกา เอกนิษฐ์ปัญญาของอุราวะเรดได้ลงตัวจริง 11 คนแรก ส่วนศุภโชคสารชาติของซัปโปโรได้ลงเป็นตัวสำรอง คนที่ลงตัวจริงในตำแหน่งของศุภโชคคือเคนจิโอโนะซึ่งมีอายุ 44 ปี ใส่เสื้อหมายเลข 44 แมตช์นี้เป็นแมตช์อำลาของเคนจิโอโนะซึ่งรับใช้ชาติมาแล้ว 44 ปี ผ่านฟุตบอลทีมเยาวชนชาติของญี่ปุ่น และทีมชุดใหญ่ของญี่ปุ่น รวมทั้งฟุตบอลโลกมา 4 สมัย ในนาทีที่ 21 เคนจิโอโนะก็ถูกเปลี่ยนออกและคนที่มาแทนก็คือศุภโชคสารชาติ ผู้เล่นประสบการณ์สูงอย่างเคนจิโอโนะก็เป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์สูง เป็นผู้แนะนำศุภโชคในเทคนิคและวิธีการเล่นในเจลีก เป็นความโชคดีของศุภโชคสารชาติที่มีโอกาสได้สัมผัสมือในแมตช์อำลา ทีมของเคนจิโอโนะฟอร์มการเล่นของเอกนิษฐ์ปัญญากับอุราวะเรดก็มีโอกาสสร้างสรรค์ผลงาน ทั้งมีโอกาสยิงประตูและส่งลูกให้เพื่อน และลงไปตั้งรับเพื่อไล่เก็บบอลฟอร์มของศุภโชคสารชาติในทีมซัปโปโรก็เช่นกัน มีโอกาสที่จะทำประตู ส่งลูกให้เพื่อน และไล่เก็บบอลในแดนหลังช่วยทีมเช่นกัน สิ่งที่เหมือนกันของเอกนิษฐ์และศุภโชคอีกอย่างหนึ่งก็คือ ได้รับโอกาสจากโค้ชในการที่เตะลูกฟรีคิก และเตะลูกที่มุมธง ครึ่งแรกเสมอกันที่ 0-0 ระหว่างซัปโปโรกับอุราวะเรด ครึ่งหลังเอกนิษฐ์ปัญญาถูกเปลี่ยนตัวออกโดยมีโซยะนากาจิมะเข้ามาแทน ครึ่งหลังนาทีที่ 52 โอคุโบะผู้เล่นของอุราวะเรดลากลูกมาทางขวา มิยาซาวะผู้เล่นกองหลังของซัปโปโรทำแฮนด์บอล กรรมการผู้ตัดสินเช็คที่ VAR แล้วให้จุดโทษกับอุราวะเรด คนที่ทำหน้าที่สังหารคืออเล็กซานเดอร์โชลซัดเข้าไปอุราวะเรดนำซัปโปโร 1-0 ในนาทีที่ 71 กองหลังของซัปโปโรเผลอ โซยะนากาจิมะยิงเข้าไป 2-0 ทางทีมซัปโปโรของศุภโชคพยายามที่จะเอาคืน แต่สู้กันอย่างสุดๆแล้วไม่สามารถทำประตูได้ ซัปโปโรแพ้อุราวะเรดไป 0-2 ศุภโชคได้มีโอกาสลงเล่นจนจบแมตช์ได้ลงเล่นเต็มที่ประมาณ 80 นาที ศุภโชคได้มีโอกาสลงเล่นโชว์ฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นรับรุกส่งลูกให้เพื่อน มีโอกาสในการที่จะทำประตูสร้างสกอร์ก็หลายครั้ง และที่สำคัญก็คือโอกาสที่ได้รับจากโค้ชในการเตะลูกจากมุม และโอกาสในการเล่นจากลูกตั้งเตะเช่นเดียวกับเอกนิษฐ์ปัญญา โชคดีนะเอกนิษฐ์และศุภโชค
Awesome!